สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวิชาทัศนศิลป์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะไปประดิษฐ์งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นหนึ่งชิ้นนะคะ ซึ่งงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นที่จะประดิษฐ์กันในวันนี้ก็คือ หน้ากากผีตาโขนนั่นเองนะคะ ก็เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ กระดาษ สีดินสอ แล้วก็ยางลบนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย นำกระดาษนะคะมาวาดครึ่งวงกลม หลังจากนั้นเราก็ตัด ให้เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ไปร่างด้วยดินสอบางๆกันก่อนเลย แบ่งกระดาษให้เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือซีกซ้ายและซีกขวา โดยใช้ดินสอร่างตรงกลางเป็นเส้นตรงไว้ก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็เขียนนะคะตาสองข้างกำหนด ให้เท่ากันนะคะ เด็กๆต้องวัดหน้ากากให้เท่ากับใบหน้าของตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะร่างและก็ตัดมาเป็นครึ่งวงกลมนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ ฝนสีดำโดยใช้ปากกาเมจิกก็ได้นะคะ ที่ดวงตา หรือไม่ก็ใช้ กรรไกรหรือ นี่นะคะตัดออกไปเลยนะคะ ก็จะเป็น รูปดวงตา ก็วัดให้เท่ากับดวงตาของเราให้ตรงกับจุดที่ดวงตาของเรามองเห็นได้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะตัดออกหรือ จะ ระบายสีนะคะ เมื่อร่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมส่วนของจมูกลงไปนะคะ จมูกก็ ยาวๆหน่อยนะคะ คล้ายๆกับแครอทนะ หลังจากนั้นเราก็วาดในส่วนของปากนะคะ เด็กๆต้องคำนึงถึง ความสมดุลของซ้ายขวาด้วยนะคะ อย่างเช่นดวงตาปากต่างๆ ก็พยายามให้มีความ ใหญ่หรือเล็กเท่ากันนะคะ ส่วนของปากนะคะก็จะเติมในส่วนของฟันนะ แล้วสำคัญนะคะก็คือลวดลายต่างๆที่เราจะเติมลงไป นะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ลายต่างๆ เกี่ยวกับลายไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายกระจังตาอ้อย นะคะ ลายกระหนกต่างๆ เด็กๆสามารถที่จะนำลายเหล่านั้นนะคะ มาร่างลงไปบนหน้ากากอันนี้ได้เลยนะคะ หรือจะเป็นลายอื่นๆนะคะ ที่เป็นรูปร่าง วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เด็กๆก็สามารถที่จะนำมาร่างลงไปบนหน้ากากอันนี้ได้นะคะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นลวดลายที่ตายตัวนะคะ อาจจะเป็นลวดลายที่เด็กๆคิดหรือสร้างสรรค์ด้วยตัวเองยิ่งดีเลยนะคะ เอาละเมื่อร่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงสีกันเลยนะ เด็กๆพยายามลงสีให้เท่ากันนะคะสองข้าง ซ้ายและขวานะ อย่างเช่นด้านซ้ายเป็นสีแดง ด้านขวาก็เป็นสีแดงในส่วนของลายที่เราได้กำหนดเอาไว้นะคะ เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งส่วนนะ ต่อไปเราก็จะมาระบายส่วนด้านล่างต่อนะคะ สีสันเนี่ยเด็กๆก็แบ่งให้เป็นส่วนๆนะคะ ตามรูปที่เราได้ร่างเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ เด็กๆจะไม่ระบายสีคละสีจนเกินไปนะคะ เพราะว่าหน้ากากก็จะดูลายตาจนเกินไป ต้องแบ่งส่วน นะคะ อย่างเช่น ส่วนหัว ส่วนคาง ส่วนปากนะคะ ส่วนหน้าผาก เราก็แบ่งให้เป็นส่วนๆ แล้วก็ระบายสีให้เหมือนกันเป็นส่วนๆไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเหลือส่วนของฟัน หรือของปากนั่นเอง เราก็ระบายขอบปากนิดหน่อยนะคะ คุณครูก็จะใช้สีส้มนะคะ ซึ่งการใช้สีเนี่ยเด็กๆนะคะต้อง แบ่งสีก็คือส่วนไหนที่เด่นเด็กๆก็อาจจะใช้สีที่ ชัดเจนกว่าส่วนอื่นๆนะคะ อย่างของคุณครูนะคะ ส่วนที่เด่นก็จะเป็นส่วนของ แก้มแล้วก็ขอบตรงดวงตานะคะ ก็จะเป็นสีแดงกับสีเขียว ส่วนอื่นๆคุณครูก็จะใช้สีให้ drop ลงมาก็คือสีที่อ่อนลงมานั่นเองนะคะ คุณครูก็จะใช้สีทองในส่วนของลายนะคะที่เป็นลายไทยต่างๆ เด็กๆก็อาจจะใช้เป็นสีส้มแทนก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนด้านในของปากนะคะ ซึ่งเราอาจจะใช้สีที่เข้มมากๆ อย่างเช่น สีน้ำเงิน สีดำนะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนของในช่องปาก เราก็อาจจะใช้ส่วนของ สีที่เข้มมากๆนะคะ เพื่อเน้นในส่วนของฟันให้มันเห็นชัดเจนนะคะ เสร็จแล้วนะคะหน้ากากผีตาโขนของเรา หลังจากนั้นเราก็จะไปรอให้แห้ง เราสามารถที่จะนำกลับมาตัดเส้นอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเส้นที่เราร่างไว้เมื่อกี้อาจจะโดนสีปิดไป มันก็เลยทำให้เส้นจางลง หลังจากตัดเส้นเสร็จแล้วนะคะ นี่แหละเราก็จะได้แล้ว1ชิ้นเป็นใบงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆสร้างสรรค์นะคะ หน้ากากผีตาโขนโดยออกแบบด้วยตัวเองนะคะ โดยดูของคุณครูเป็นตัวอย่างนี้นะคะ สามารถใช้ลวดลายตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย